ความอันตรายจากไฟฟ้า ณ บ้านหลังหนึ่ง
เอ๊ะ นี่มันคืออะไรเนี่ย ขอลองแตะหน่อยละกัน
อย่าไปแตะนะลูก
ทำไมล่ะครับแม่
เพราะนั่นคือไฟฟ้าช็อตยังไงละ มันอันตรายมากๆเลยนะ เพราะไฟช็อตคือไฟฟ้าลัดวงจรเกิดจากการโอนกระแสไฟฟ้าจากสายไฟเส้นหนึ่งไปยังเส้นอื่นๆ โดยที่ไม่ได้ผ่านอุปกรณ์โหลดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆ จนเกิดความร้อนสูงและอาจทำให้เกิดประกายไฟและไฟไหม้ได้ ผู้ที่ถูกไฟช็อตอาจได้รับบาดเจ็บรุนแรงแตกต่างกันไป โดยบาดแผลจากการถูกไฟช็อตจะทำให้ผิวหนังและเนื้อเยื่อภายในร่างกายไม่หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหยุดเต้น เรามาดูวิธีป้องกันไฟดูดกันเถอะ หมั่นคอยตรวจเช็คอุปกรณ์และสายไฟ ต่อสายดินกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นที่จำเป็นเพื่อให้ไฟฟ้าลงดิน หากร่างกายเปียกชื้นห้ามแตะอุปกรณ์ไฟฟ้าเด็ดขาด เพราะจะทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกายได้สะดวกเป็นอันตรายถึงชีวิต
ระวังกันด้วยนะจ๊ะ
ตอนนี้เข้าใจอย่างลูกว่าไฟฟ้าช็อตอันตรายยังไง
เข้าใจแล้วครับ
คราวหน้าถ้าเจอก็บอกแม่ก่อนนะ
ครับแม่